Cash Flow คืออะไร ทำไมเจ้าของธุรกิจต้องเข้าใจ ยอดขายพุ่ง กำไรเพียบ แต่ทำไมเงินในบัญชีร่อยหรอ คำตอบอยู่ที่การบริหาร Cash Flow ค่ะ ไม่ใช่แค่ยอดขาย Cash Flow คือการเคลื่อนไหวของกระแสเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสดที่ไหลเข้าไหลออกจากธุรกิจในช่วงเวลาหนึ่ง เป็นตัวชี้สำคัญว่าธุรกิจคุณมีเงินเพียงพอสำหรับการดำเนินงานหรือไม่ 2 ส่วนหลักๆของ Cash Flow มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ส่วนแรกค่ะ กระแสเงินสดเข้านะคะ Cash Inflow เช่น รายได้จากการขายสินค้าบริการ เงินกู้ เงินลงทุน ส่วนที่ 2 ค่ะ กระแสเงินสดออก Cash Outflow เช่น ซื้อสินค้า ค่าวัตถุดิบ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หรือค่าใช้จ่ายทางการเงิน ทำไมต้องเข้าใจเรื่องของ Cash Flow เพราะแม้ธุรกิจมียอดขายดีมาก แต่ถ้าไม่มีเงินสดในมือ หรือการบริหารกระแสเงินสดที่ผิดพลาด คุณอาจจะล้มทันที เข้าใจ Cash Flow วันนี้เพื่อให้พรุ่งนี้คุณไม่ต้องปิดกิจการ